สาธารณสุขเตือนกินยาดองเถื่อน สุราเถื่อนเหล้าเถื่อน สุ่มสี่สุ่มห้าอันตรายถึงตายได้ หลังพบคลัสเตอร์ซุ้มยาดองเถื่อนแพร่ระบาดในพื้นที่กรุงเทพ อัมรินทร์อัปเดตจะพาไปรู้จักเมทานอลส่วนผสมที่เป็นเพชฌฆาตและพิษจากสุราเถื่อนครับ เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลพร้อมกันเนื่องจากดื่มสุราเถื่อน เหตุเกิดย่านกรุงเทพฝั่งตะวันออก จนสืบทราบมาว่าเกิดจากการดื่มเหล้าสุราหรือยาดองเถื่อนที่ผสมเมทานอลเข้าไป โดยพบผู้ป่วยมากถึง 27 คน ในจำนวนนี้โคม่า 13 คน และมีผู้เสียชีวิตแล้ว 4 คน สุราหรือเหล้าเถื่อนส่วนใหญ่เกิดจากการผสมสารเมทานอลซึ่งเป็นแอลกอฮอล์ชนิดเชื้อเพลิง เป็นสารพิษที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งไม่ควรนำมาบริโภค มักพบเมทานอลในสุราปลอม หรือเหล้าเถื่อนที่ต้มกันเอง มีอาการมึน เวียนศีรษะ ปวดท้อง คลื่นไส้ จนอาจอาเจียนรุนแรง อาจมีอาการชักเกร็งกระตุกทั้งตัว ซึม และอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ ซึ่งการเสียชีวิตนี้เกิดจากภาวะเลือดเป็นกรดรุนแรง และโรคต่างๆในร่างกายทำงานล้มเหลวนั่นเองครับ